ถึงแล้วนะโขงเจียม ตู้ไปรษณีย์อำเภอโขงเจียมรหัสไปรษณีย์ 34220พีรดาริเวอร์วิวรีสอร์ท สวัสดีครับคุณที่รักวันนี้เดี๋ยวมาทานข้าวที่พีรดารีสอร์ท ปกติตรงนี้ก็เคยมาพามาแล้วเนาะ ก็มาหลายครั้งแล้ว ก็จะมีงาน วาดรูปปลาของเกียรติศักดิ์สิทธราด้วย ตรงนี้เป็น ที่ทานกาแฟก็ได้ที่ดื่มกาแฟก็ได้ หรือจะเป็นที่ทานข้าวก็ได้ เดี๋ยวไปดูกัน ก็ปรับปรุงไปเยอะฮะ พอเราเข้ามา ตรงนี้เป็นโซนห้องพักฮะเป็นโซนรีสอร์ทด้านขวานี่เป็นโซนรีสอร์ท เวลาคาเฟ่รีสอร์ทไปทางนี้ อันนี้เป็นรูป อินทรี รูปอินทรีอินทรีนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ อำเภอโขงเจียมนะฮะ ก็เรียกว่าอีแหลวนะฮะ ที่นกแหลวจะบินโอสูงเหนือน้ำนะฮะจะบินสูงเลยฮะ ตรงนี้เปลี่ยนรูปแต่ก่อนเป็นรูปปลาถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนี้เป็นรูปอินทรี ตรงนี้ก็ทำเป็นผนังไม้ไผ่ มีรอบดักปลาดักสัตว์นะฮะ ตะข้อง อันนี้ตะข้อง อันนี้เป็นรอบ น่าจะรอบดักปลาฮะกระด้ง กระเบียน กระด้งสำหรับตากปลา อันนี้เป็นกระด้งสำหรับตากปลา นะฮะอาคาร ห้องอาหารเขา อยู่ตรงนี้ ฮะนี่ปลา น่าจะเป็นปลาอีตู ฮะมีตะข้อง อาคารพีรดาคาเฟ่ แอนด์รีสอร์ท อันนี้เป็น ปฏิปานทางศิลปะ ก็คือพอมีท่อน้ำเขาก็เอาเป็นทำเป็นเสาเราตะคอกมาห้อย ในการแก้ไขไปกับสถานการณ์ สนามหญ้า มีชิงช้า ด้านหน้าเราก็คือแม่น้ำโขงฮะ เดี๋ยวก็ให้ดูวิวแม่น้ำโขงดีๆฮะ ก็ลูกค้าคึกคัก จักรยานขับเคลื่อนล้อหน้า อันนี้เป็นจักรยานที่ปั่นแล้วขับเคลื่อนล้อหน้า ไข่เจียวมาแล้ว ก็จะมีอยู่สองชั้น ชั้นล่างคนคึกคักฮะวันนี้คนคึกคัก ก็เป็นการเริ่มเปิดบรรยากาศนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เป็นการเริ่มเปิดบรรยากาศการเดินทางการท่องเที่ยว หลังจากที่ซบเซากันไปนานพอสมควร นะฝั่งนู้นก็คือ เป็น ฝั่งลาว ตรงนี้จะเป็นโค้งน้ำฮะถ้าภาษากลางเราก็เรียกโค้งน้ำ บรรยากาศดีฮะวันนี้ ไม่แดดเมื่อสักตอนเช้าแดดนะฮะวันนี้แต่พอบ่ายมาโอเค อากาศค่อนข้างเย็นสบายเพราะว่าแดด มีเมฆมากแดดไม่แรง เรียกว่าไม่มีแดดซะมากกว่า นะตรงนั้นเป็นโค้งน้ำ แล้ว อย่างที่รูปเมื่อสักครู่รูปอีแหลวรูปอินทรีนะฮะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโขงเจียม อาหารมาเต็มโต๊ะแล้ว อาหารเต็มโต๊ะเลยครับ อันนี้ต้มยำ ต้มปลาคัง ผัดชา ไข่เจียว แหนมซี่โครง ทอดมันปลา มาดูว่าสองคนจะกินหมดหรือเปล่า เชิญครับทานข้าวด้วยกัน สรุปแล้ว กินได้แค่นี้ ก็ถือว่ามาอุดหนุนกันนะคุณเจรักยังไงมีโอกาสแวะมาอำเภอโขงเจียมก็ที่พีรดาริเวอร์วิวรีสอร์ทเนาะ ช่วยกันนะคนท้องถิ่นในท้องถิ่นหรือจะเป็นคนต่างถิ่นต่างจังหวัดมาก็เชิญเนาะ ไปแล้วครับรักทุกคนเลยครับสวัสดีครับ ที่ไหนนี่ ตรงนี้ที่ไหนชวนคนมาเร็ว
พีรดา
โอเคแล้วชวนฝากร้านเลย เร็วเร็วเร็วฝากร้านเลยเร็ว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 เดี๋ยวก่อนนะงั้น ก็อิ่มหนำสำราญ ความจำเป็นกันหูจักกันในบอกอยู่ ความจำเป็นเฮ็ดยังไงเนาะ เขา ใส่ ความจำเป็นต้องใส่ Messenger เฟซใส่ Messenger ของเฟซถ่ายเลยนะมันสิไปเฟซลงเฟซเนาะ ฝากไว้ในเฟซที่ข่อยเคยฝากไว้ก่อนนั่นแต่ในไลฟ์สดแต่ใส่บอกส่งข้อความนี่ถ่ายฝากไว้เลย ถ่ายเลยใส่ตัวนี้ไม่ตายเลย เก่า เออ แต่ตัวนั้นมันบาดไหม อีแล้วบอก เขาเนี่ยบอกยางมายังมีนักท่องเที่ยวมาเขาก็เดินไปหา บ้านใหม่ อีแล้วนี่ใหม่ ยายคุณเคยนั่งปรึกษา จำได้ไหมฮะเพลง เก่ามากนะฮะผมก็จำได้แต่เนื้อเพลงจำ